สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้ Papapha จะมาแกะตุ๊กตากระดาษนะคะ น้องๆอาจจะเคยเห็นกันที่โรงเรียนแล้ว แต่ตัว Papapha เองไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้มีน้องคนนึงส่งมาให้ ซึ่งชื่ออะไรไม่รู้ จริงๆของส่งมาหาพายังทุกวันอยู่นะ พาก็จำไม่ได้ แต่ทีเนี้ยเก็บเอาไว้นานแล้วค่ะสักพักหนึ่งเนาะ แต่เห็นเหมือนจะมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากแกะให้ดูเนาะ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะ จริงๆตอนเด็กๆไอ้อันเนี้ยมันมีราคาแพงมากนะคะ โตขึ้นมาไม่ค่อยได้เล่นค่ะ ดูนะว่ามันมีอะไรให้มั่ง อ๋อ มีบ้านจริงๆด้วย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันจะแพงเนาะ ค่ะ ตุ๊กตากระดาษเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก Papapha ชอบสุดๆไปเลย มีหลายตัวมากเลยนะคะ มีบ้าน อ๋อ มีกาวให้ด้วย โอ้ยเลิศอะ ตอน Papapha เด็กๆอะมันจะมีมาแถมมากับขนมอะไร จาจา จาว่า <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้ อุ้ยน่ารักอะ น่ารักอะ แล้วมันทำยังไงเนี่ย เขาก็คงพับตามความรู้สึกปะ ดูสิ ก็พับตามรอยพับใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาพับแกะกันเนาะ ค่ะ แล้วก็จัดแต่งบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวพวกนี้ออกกันค่ะ ออกมาทีละอันละอันแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ในบ้านกันนะคะ แกะเสร็จแล้วอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เขาชอบอ่ะ <laughs> ทำไงดีอ่ะเขาชอบอ่ะ <laughs> ชอบมากเลยอ่ะเขาไม่มีหน้าโรงเรียนให้ไปแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะโมเมนต์เนี้ยโอเคเราก็พากันดูละเนี่ยสองเซตเนี้ยเขาจะอ้าแขนเห็นไหมก็คือเสื้อผ้าเขาก็ใส่ด้วยกันได้ส่วนฝั่งนี้เขาจะยกมือขึ้นข้างนึงเสื้อผ้าเขาก็ใส่ด้วยกันได้นะคะลองเทียบเทียบแล้วก็ลองจัดทรงดูก็คือเขาพับซ้ายพับขวาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเนี้ยพับข้างหน้าค่ะมันจะตั้งได้ค่ะ เนี่ยมันก็จะตั้งในบ้านเขาได้ค่ะ ในบ้านแบบนี้ ให้เขายืนอยู่ในบ้านได้โอเค เราก็ มาดูมาจัดแต่งกันทีละตัวแล้วกันเนาะเราแต่งตัว ตุ๊กตาทีละตัวว่าเราจะให้เขาใส่ชุดไหนเดี๋ยวเราเปรียบเทียบก่อนเลยแล้วกันเนาะเอา แม่นางเหมยเอ้ยคนไหนก่อนดีคนนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าแกะเขาคนแรกอันนี้เขาก็น่ารักแล้วนะเพราะว่าชุดนี้เขาก็น่ารักแต่มันออกจะโป๊ไปหน่อย เราก็เอานี้มาด้านหน้านะอันนี้ไว้ข้างหลัง เปรียบเทียบชุดก่อนนะว่าให้เขาใส่ชุดไหนดี น่ารักดีอันนี้เขาก็น่ารักนะ แต่มันดูสั้นๆไปนิดนึงป่ะ แต่หน้าเขาสดใสอ่ะ นี่ใส่ชุดนี้ดีไหมชุดแสก อ่ะฮะ เอาคนนี้ใส่ชุดนี้ละกัน เอาเราลองทุกชุดเลยดีกว่าทุกชุดเลย นี่สีเขียว สีเขียวก็น่ารักสดใสดีนะ สีเขียวก็ได้นะเนี่ย สีม่วง ม่วงก็น่ารักอ่ะ ดูเป็นคุณหนูเลยหมดยัง ก็สีขาว สีขาวก็น่ารัก Papapha เอาชุดเดิมแหละโอเคเราก็ติดอันนี้เขามีให้ด้วยนะ เราก็ติดเลยแล้วกัน โหมันจะไม่หนาไปเหรอเนี่ยฮะ เขาให้ติดที่นู่นหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะ ว่ามันติดแล้วมันจะบวมมากไหมเนี่ย อ๋อมันก็เป็นแบบเหมือน3มิติ 3D อะไรอย่างงี้ โอเค กระโปรงนะ น่ารักยังมุ้งมิ้งโอเคขอติด อันนี้อีกอันแล้วกันเนาะ ติดบนหัวเขา น่ารักอ่ะ นี่ติดแบบนี้ โอเค โอเค น่ารัก แล้วก็ รองเท้าล่ะ รองเท้าต้องเป็นลายนี้เหรอ ถูกปะเข้ากันปะ หรือว่าลายนี้ เป็นถุงเท้าญี่ปุ่น ถุงเท้าก็น่ารักนะ มีอีกปะ มีสองอันเอง เอาอันนี้ไหม แบบไหนมันน่ารักกว่ากันเนี่ย รองเท้าบูส มันก็ชุดสีชมพูน่าจะเป็นอันนี้แหละ มันก็ชมพูหมดปะ จะลองอันนี้มันจะไปเข้ากับ รองเท้านี่ไหม ถุงเท้านี่ไหม ไม่ มันไม่ค่อยเข้า มันดูตลกปะ บูทรองเท้าบูทรองเท้าบูทดูเข้ากว่า งั้นก็ให้ผู้หญิงคนนี้ใส่อันนี้แล้วกัน ให้คนนั้นใส่ชุดเขียวดีไหมอ่ะ แล้วมันจะเข้าปะ มันไม่เข้าอ่ะ อ้าว รองเท้าผิดคู่ปะคะ อันนี้มันเข้ากับชุดไหนล่ะ ชุดนี้ ชุดนี้แน่ๆเลย เอาอันนี้ใส่กับอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เขาฉันเข้ากว่า ฉันสวยกว่า ฉันไปละ อันนี้บอกฉันไปละ ฉันไม่สนใจใครละ อือฮึ แปะ น่ารักอะ <laughs> น่ารัก น่ารักมุ้งมิ้ง โอเค ได้แล้วนะหนึ่งตัว โอเค วางไว้ อือฮึ มันจะปลิวไหมเนี่ย วางได้ด้วยนะ ตั้งได้ด้วยนะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป เอาสีไหนดี รองเท้ามีทางเลือกเดียวนะคะ งั้นเราต้องเอาถุงเท้าเขาเป็นหลักแล้วกัน เข้ากับอะไรบ้าง ชุดนี้ เข้ากับชุดนี้สุดแหละ งั้นเอาชุดนี้แล้วกัน ชุดแสกนะ แปะตรงกลางไปเลย น่ารักอ่ะ อือฮึ แล้วก็รองเท้า เอาลืมพับ ไม่เป็นไร รองเท้าแบบนี้ ให้เห็นเนื้อเท้านิดนึง พับซ้าย พับขวา พับเข้ามาข้างหน้า อันนี้ฉันจะให้เขาถืออมยิ้มอันหนึ่ง ถืออมยิ้มที่มือ อือฮึ โอเค น่ารักบอ น่ารัก โอเค ติดสตรอเบอรี่ที่ผมดีกว่า โอเคไหม อือฮึ แลดูเข้าไหม สตรอเบอรี่ที่ผม น่ารักอะโอเคได้อีกตัวนึงแล้วนะ มันดูเยอะไป Papapha ไม่ตัดไม่เติดเลยโอเค ได้แล้วนะสองตัวเป็นพี่น้องกัน ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็น ชุดนี้เอาขอเปรี้ยวๆลองก่อนนะ เสื้อกั๊กกับกางเกงขาสั้น โอ้โหมันดูเล็กมากเลยอันนี้ไม่ work ชุดนี้สีชมพูเอ้ยสีม่วงเอ้ยชอบชุดนี้ แต่รองเท้าล่ะ รองเท้าแบบนี้เหรอมันจะเข้าไหมเนี่ย เยอะอะมันเยอะอะรองเท้าไม่มีน้อยกว่านี้แล้วเหรอ โห โห อันนี้อะไรอะ นี่ชุดแสกปะ ชุดแสก ไม่ใช่กระโปรงปะนี่ไงเสื้อ ปะใช่ปะ เออมันคงจะเข้ากับรองเท้านี้ไหม ไม่เข้าอ้าว เจ๊ Papapha นี่อะไรอะ ถุงเท้าเหรอ อันนี้มันชุด นู่นมันเข้ากับชุดนู้น อ้าวแล้วรองเท้านี่เข้ากับชุดไหนอะคะ ก็คงเป็นชุดกระโปรงนี่แหละมั้งถูกปะ เออก็น่ารักดีนี่อย่างนี้น่ารักละโอเคเอาชุดนี้ เอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ เสื้อ น่ารักแก กางเกง ต้องเอาเข้าไปลึกๆหน่อยเพราะว่ามันสั้นมากเลย จะโปรนะ โอเคมองไม่เห็นโบเลย โอเคนี่เห็นโบละ รองเท้า น่ารักแล้วเราถือกระเป๋าหน่อยดีไหม กระเป๋ามีรูด้วย ถือกระเป๋าหน่อยแล้วกัน เยอะไปไหมคะ พอดีจะไปตลาดนัดนะคะ ก็เลยแต่งตัวเยอะไปหน่อยโทษที นี่ถือกระเป๋าแล้วเรียบร้อย จบแล้ว ตัวที่สุดท้ายและท้ายสุดฉันชอบชุดนี้เลยฉันพูด นี่ชุดนี้ไม่ต้องเลือกเพราะว่าเล็งไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม น่ารักอะรองเท้าเขาล่ะ รองเท้าเขาออกจะแบบ ซินโดเรลล่ามาก ฉันก็ติดแบบนี้ไปเลยแล้วกัน ไหนฉันดูก่อน มันด้านไหนล่ะ เมื่อกี้ยังคิดออกเลยตอนนี้เริ่มคิดไม่ออก เหมือนรองเท้าอะไรนะ รองเท้าเต้นบอลเล่เย่ รองเท้าเต้นบอลเล่ใช่ผัว <laughs> ตลกปะเนี่ยอ่ะพี่ปากะ ติดโบข้างบนไหม เดี๋ยวจะติดอมยิ้มเหมือนเขา ถืออมยิ้มแล้วกัน ถืออมยิ้มแล้วติดโบข้างบนหัวเป็นไง เฮ้ยหมวกของเขาว้าวหมวกเจ๊พาหมวก หมวก เก๋ๆเป็นไง แล้วก็ถืออะไรอีกดี เฮ้ยที่คาดผมก็มีถือเถอะนะเพราะว่ามันเหลือ ถืออะไรถือโบเหรอ ถือแว่นตาไงเฮ้ยใส่แว่นตา เอาแว่นตาไว้บนหัวเหน็บไว้ข้างหู ถืออะไรกระเป๋า ถือนี้แหละดูมุ้งมิ้งสุดแล้วฉันกินอมยิ้มทั้งทางโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครบทุกตัวเดี๋ยวเรามาจัดบ้านกันโอเค ค่ะก่อนอื่นเราก็เอาชุดมาแขวนก่อนเลยเนาะ พอดีว่าอันนี้มันจะหมดแล้ว ยังไงเรา ได้แค่4ตัวเดี๋ยวหาอย่างอื่นมาแปะเพิ่ม ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ ชุดสั้นก่อนเนาะ พอไหมเนี่ย อือฮะ เห็นไหม อือฮะ แขวนที่ราวไว้นะ วันหลังเราจะได้หยิบมาใส่อีกอะไรอย่างนี้ <laughs> น่ารักปะจินตนาการเหลือความคาดหมาย กางเกงเนาะก็สั้นจริงๆเลย จะใส่นิ้ว Papapha ได้ไหมเนี่ย <laughs> Papapha อุ้ย ก็เวอร์ไปมันเบี้ยว ก็มันได้แค่นั้นกีบหมูเนาะ <laughs> กีบหมูรุนแรงไปปะ หรือยังไงนะ อ่ะใส่ เอาชุดนี้แล้วกัน โอเคแขวน ขึ้นราวขึ้นราว อือฮะ ชุดแสกแขวนง่ายอยู่ โอเคเห็นเปล่า ขึ้นเชลฟ์ชละโอเคงั้นก็มาวางบนโต๊ะเครื่องแป้งกันเนาะเดี๋ยวต้องหากาวสองหน้ามาแปะเพิ่มเพราะว่ามันหมด เอาสักยาวไปเลยยาวไปยาวไป บนโต๊ะเลยค่ะ บนโต๊ะเจ๊จะใส่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ลงไป โอ้ยเหนียว เกิน นะ ลอกก่อน โอเค ใส่อะไรลงไปมั่ง แก้วไวน์ก่อนเลย น้ำหอม แล้วก็ กระจก แล้วก็แว่นตา แล้วก็โบ โอเค เสร็จแล้วก็บนฐานนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นที่รองใช่ปะ รองชุดใช่ปะ แบบนะ แต่ไม่เป็นไร เราวางของไปเลย ก็วางลูกหมา มีลูกหมาน้อยด้วย ใช่ลูกหมาหรือเปล่า มีกระเป๋า อันนี้อะไร อันนี้ ที่ติดผม นี่กุญแจมั้ง ไม่งั้นก็อาจจะเป็นกระเป๋าอีกอันหนึ่ง มีโบ มีหัวใจ แล้วก็มีไม้คาดผม มงกุฎไม้คาดผม โอเค เรียบร้อย จัดวางเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนะ ก็จะมีสกั๊กตัวหนึ่งกับ ชุดชุดหนึ่ง ซึ่งใส่ไม่ได้แล้ว โอเค ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เอาตัวตุ๊กตามาวางกันนะคะ มันจะล้มไหม เข้าบ้านกันค่ะ แบบนี้ โอเค เรียบร้อย น่ารัก <laughs> เขาจะเก็บไว้ โอเค ขอบคุณมากนะสำหรับน้องที่ส่งมาให้ จำชื่อไม่ได้ sorry อย่างรุนแรงนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ Papapha ไปก่อนนะคะ เจอกันน่ารักมุ้งมิ้งอีกแน่นอน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ